สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมวันนี้เราจะพาไปดู สุดยอดรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าซื้อที่สุด ในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ถือเป็นปีทองของตลาด อี วี ในไทยจริงๆ เพราะผู้ผลิตทั้งจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลี และยุโรปต่างพากันเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ แบบต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสายหรูสายสปอร์ตหรือสายครอบครัวก็มีตัวเลือก ให้ครบหมด และแน่นอนครับวันนี้ผมจะรวบรวม สิบ อันดับรถไฟฟ้าที่น่าซื้อที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งในแง่ดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยี และความคุ้มค่าที่สุดสำหรับผู้บริโภคชาวไทยทุกคน เริ่มกันที่คันแรก บิ ซี เยน เจ็ด รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกลางจากค่ายบิทที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมาก ในไทยปีนี้ดีไซน์ภายนอกของ ซี เยน เจ็ด ดูสปอร์ตทันสมัยเส้นสายเฉียบคมฝากระโปรงหน้าโค้งต่ำ ให้ความรู้สึกคล้ายรถคูเปอร์สปอร์ตภายในห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยวัสดุพรีเมียมมีหน้าจอขนาดใหญ่หมุนได้และระบบเสียงจาก Dynaudio จุดเด่นของรุ่นนี้คือการขับขี่ที่นิ่งเงียบ และแรงบิดตอบสนองทันใจมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อให้กำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ใน สี่ วินาทีเท่านั้น ระยะทางวิ่งได้ราว ห้าห้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่ง ครั้งถือว่าลงตัวมากสำหรับรถครอบครัวที่อยากได้ความแรงควบคู่กับความหรูหรา ถัดมาอันดับที่ สอง Tesla Model Y สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ไฟฟ้ายอดนิยม จากอเมริกาที่ปรับโฉมใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยว และลู่ลมมากกว่าเดิมจุดเด่นของรุ่นใหม่นี้คือไฟหน้าเลดแบบเส้นยาวเชื่อมต่อกันทั้งด้านหน้า และหลังพร้อมล้อดีไซน์ใหม่ ที่ลดแรงต้านอากาศภายในเรียบหรูตามสไตล์เทสลามีจอกลางขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้ว พร้อมระบบ เอฟ เอส ดี ที่อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดให้ รองรับถนนเมืองไทยได้ดีขึ้นกว่าเดิมรุ่น Performance สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ได้ใน สามจุดเจ็ด วินาที และมีระยะทางขับขี่สูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร การขับขี่มั่นคง ช่วงล่างปรับปรุงใหม่ ให้ความนุ่มนวลและขึ้นอย่างชัดเจนถือเป็น เอส ยู วี ที่เหมาะกับคนเมืองที่อยากได้ ทั้งเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม อันดับที่ สาม เอ็ม จี สี่ Electric สองพันยี่สิบห้า รถแฮชแบ็กไฟฟ้าจากอังกฤษที่มาแรงในตลาดไทย ด้วยราคาที่จับต้องได้และขับสนุกเกินตัวดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวเส้นสายหลังคาลาดลงแบบสปอร์ตติดตั้งไฟท้ายเลดแบบ cross light bar ที่สวย สะดุดตาภายในตกแต่งเรียบแต่มีสไตล์ ใช้วัสดุคุณภาพดีหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมระบบเวสมารุ่นใหม่สุด จุดเด่นของ เอ็ม จี สี่ คือการขับขี่ที่บาลานซ์ดีเยี่ยมมีระบบควบคุมเสถียรภาพแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ น้ำหนักกระจายสมดุลขับทางไกลมั่นใจ และให้ระยะทางขับได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร เหมาะกับคนที่ต้องการ อี วี ราคาคุ้มแต่คุ้มคุณภาพระดับยุโรป อันดับที่ สี่ GWM ว เจ็ด หรือที่หลายคนเรียกว่า รถไฟฟ้าสุดหรูสไตล์ยุโรปในราคาจีน ดีไซน์ภายนอกของ อ เจ็ด มาในแนวล้ำอนาคตไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดทรงวงรีขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกคลาสสิกผสมทันสมัยภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีอ่อนพวงมาลัยสองก้านหน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ และเบาะหนังระดับพรีเมียมจุดเด่นคือการขับขี่ที่นุ่มเงียบ และระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงมากมายรวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาระยะทางวิ่งประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จถือว่าเป็นคู่แข่ง โดยตรงของ Tesla Model สาม และ Model Y ในราคาที่ประหยัดกว่ามาก ต่อมาอันดับที่ ห้า Hyundai Ioniq ห้า เอ็น สองพันยี่สิบห้า สายแรงจากเกาหลีที่พัฒนาโดย N Performance Division จุดเด่นคือดีไซน์แบบ RETROFUTURISTIC ผสมความล้ำในทุกมุมเส้นสายเหลี่ยมแบบ แปด บิตพิกเซลไฟหน้า ท้ายแบบเลดพิกเซล iconic ภายในห้องโดยสาร ใช้วัสดุรีไซเคิลระดับพรีเมียมพวงมาลัย สาม ก้าน พร้อมโหมด N Drift Mode สำหรับสายซิ่งตัวรถสามารถเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ได้ภายใน สามจุดสี่ วินาทีมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และระบบระบายความร้อนมอเตอร์แบบใหม่ ที่ช่วยให้ขับแรงต่อเนื่อง โดยไม่ตกสมรรถนะระยะทางขับขี่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เหมาะกับคนที่อยากได้ อี วี สปอ ต่อสมรรถนะสูงแต่ยังใช้งานได้ทุกวัน อันดับที่ หก Lexus อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ อี สองพันยี่สิบห้า รถหรูจากญี่ปุ่น ที่เน้นความเงียบความนุ่ม และความพรีเมียมระดับสูงสุดดีไซน์เรียบหรูตามสไตล์ Lexus ไฟหน้าแบบเลดเลดโฉบเฉี่ยวฝากระโปรงหน้าเรียว และกระจังหน้าแบบปิดสนิทภายในตกแต่งด้วยหนังแท้ และวัสดุไม้ธรรมชาติมีหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว และระบบเสียง Mark Levinson ที่ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่ Direct สี่กำลังรวมกว่า สามร้อย แรงม้าระยะทางประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ระบบการสะเทือนปรับอัตโนมัติให้ความนุ่มระดับเรือยอชต์ใครที่มองหาความหรูและความเงียบขั้นสุด อาร์ แซ สี่ห้าศูนย์ อี คือคำตอบ อันดับที่ เจ็ด Zeekr สองพันยี่สิบห้า รถไฟฟ้าสุดพรีเมียมจากค่ายจีน ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับ Volvo และ Polestar จุดเด่นคือดีไซน์ภายนอกที่ดูสปอร์ตหรูแสงไฟหน้าแนว ตั้งแบบ T-shape Signature ภายในห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์ระดับสูง และหน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาดใหญ่มอเตอร์คู่ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เพียง สามจุดแปด วินาทีระยะทางขับขี่สูงสุด ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร มีระบบชาร์จ เร็ว สองร้อย กิโลวัตต์ ชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาทีเหมาะกับคนที่ต้องการ อี วี พรีเมียมในราคาที่ไม่เกินเอื้อม อันดับที่ แปด VinFast วี เอฟ แปด สองพันยี่สิบห้า ดาวรุ่งจากเวียดนามที่บุกตลาดไทย อย่างจริงจังปีนี้ VinFast พัฒนาแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี รุ่นใหม่ ที่ปลอดภัยขึ้น และให้ระยะทางถึง ห้าร้อยห้า กิโลเมตร ดีไซน์ภายนอกของ วี เอฟ แปด มีเอกลักษณ์ด้วยไฟหน้าแบบ wing light ที่สวย สะดุดตาภายในเน้นเรียบหรูเบาะกว้างพวงมาลัยสปอร์ต และระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ VinFast Smart โอ เอส ที่ควบคุมได้ ด้วยเสียงภาษาไทยจุดเด่นคือบริการหลังการขายแบบ Subscription และการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน อันดับที่ เก้า Neta จี ที สองพันยี่สิบห้า รถสปอร์ตคูเป้ไฟฟ้าราคาสุดคุ้มจากจีนดีไซน์ ภายนอกดูคล้ายรถยุโรปเส้นสายโค้งมนไฟหน้าเรียวยาวฝากระโปรงหน้าเตี้ยและเส้นข้างตัวรถที่พริ้วไหวภายในเป็นแบบ สอง สอง ที่นั่งพวงมาลัยสปอร์ตแผงหน้าจอขนาดใหญ่ และโหมด Track Mode สำหรับขับในสนามแข่งมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อให้แรงม้ารวม สี่ร้อยห้าสิบหก แรงม้า ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ใน สามจุดเจ็ด วินาทีระยะทางวิ่ง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความแรงความสวย และความแตกต่างในงบไม่ถึง สอง ล้าน และอันดับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด Toyota บี ซี ซี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า รถไฟฟ้าเจเนอเรชันใหม่ จากค่ายที่คนไทย คุ้นเคย Toyota ปรับโฉมใหม่ ให้ดูสปอร์ตและพรีเมียมขึ้น เส้นสายชัดไฟท้ายแบบยาวเชื่อมทั้งฝาท้ายภายในเรียบหรูใช้วัสดุรีไซเคิลและจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ ระยะทางวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร จุดเด่นคือความทนทานการดูแลที่ง่ายและแบรนด์ที่เชื่อถือได้ที่สุดในไทยเหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้า ทั้งหมดนี้คือ สิบ สุดยอดรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าซื้อที่สุดในประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละรุ่นมีจุดเด่นแตกต่างกันไปบางรุ่นเน้นความหรูหราบางรุ่นเน้นสมรรถนะหรือบางรุ่นเน้นความคุ้มค่าต่อราคาสำหรับผมมองว่าปีนี้เป็นปีที่ผู้บริโภคได้เปรียบที่สุด เพราะมีตัวเลือกมากมาย และเทคโนโลยีใหม่ๆ ถูกนำเข้ามาอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเลือกค่ายจีน หรือยุโรปคุณก็จะได้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่ารถน้ำมันแบบเดิมแน่นอน ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากฝากไว้ว่าการเลือกซื้อรถไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะทางวิ่งเพียงอย่างเดียว แต่ต้องดูทั้งเรื่องการชาร์จความสะดวกในการบริการหลังการขาย และแบรนด์ที่มีศูนย์บริการครอบคลุมในไทย เพราะสุดท้ายแล้วรถที่ดีที่สุดคือรถที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพราะในคลิปต่อไป ผมจะพาไปรีวิวเชิงลึกของแต่ละรุ่นแบบเจาะลึก ทั้งการขับจริงเทคโนโลยีในห้องโดยสาร และระบบความปลอดภัยที่แตกต่างกันอย่างไรเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ